ค่ะ ของเราจะเน้นผลิตกางเกงช้างนะคะ และมีการปรับแบบเพื่อไปตามทันสมัยตามยุคสมัยเนาะก็จะมีทั้งเสื้อกระเป๋า แก้วน้ำหมวกอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เป็นเกี่ยวกับช้างค่ะ
ครับ
มีทุกผลิตภัณฑ์ค่ะ ต้องบอกว่าเราเริ่มต้นมาจากการขายให้กับ ต่างชาติที่เป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ ที่ไนท์บาซ่าค่ะ เราตอนนั้นเราก็จุดประเด็นก็คือเรา อะไรที่ก็ได้เกี่ยวกับช้าง ซึ่งมันเป็นของสัญลักษณ์ของ เชียงใหม่เราเนาะ
ครับ
ก็คือเอ้ยกลับไปจะต้องมีช้างพวงกุญแจช้าง ตอนนั้นนะคะ เสื้อช้างเนี่ยค่ะ เราก็เลยหันมาทำกางเกงช้าง พอทำเป็นกางเกงช้างทำให้รู้ว่าเวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เราอะค่ะ ก็จะต้องแบบมาที่เชียงใหม่มาเที่ยวในบาซ่าต้องติดกางเกงช้างกลับไปฝากเป็นของที่ระลึกนะอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็อยากให้สื่อนำเสนอ
ครับ
กับรัฐบาลส่งเสริม
ครับ
จะให้กระแสของเกงช้างเนี่ยเป็น ซอฟต์พาวเวอร์แบบที่รัฐบาล พยายามนำเสนอมาตลอด อยากให้กระแสของเกงช้างอยู่กับ คู่กับประเทศไทยไปนานๆ เราก็จะได้สร้างงานสร้างอาชีพอย่างนี้
2,000 ชิ้นต่อวันกำลังการผลิตของเราค่ะ ในการผลิตต่อ1วันค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่นี่มาจากไหน
ลูกค้าต้องบอกว่าครึ่งๆก็คือทั้งต่างประเทศครึ่งหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ขยายตลาดในไทยอีกครึ่งหนึ่งค่ะ
ครับ
ก็เป็นสัดส่วนที่ครึ่งๆเลยค่ะ
อืม
แต่เน้นของเราจะเป็นเน้นขายส่งมากกว่าขายปลีก
ครับ
ให้กับพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ยค่ะ ตัวแทนที่รับไปขายค่ะ ก็ต้องบอกว่ายอดขึ้นเป็น1เท่าตัวเลยค่ะ <laughs> 1เท่าตัวเลยค่ะทำให้ได้แล้ว
ครับ
เมื่อก่อนจะได้รับความนิยมเฉพาะต่างชาตินะคะที่เป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ใส่ก็จะเป็นต่างชาติที่นิยมใส่
ครับ ครับ
แต่เมื่อ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ที่ได้รับความนิยมในไทยทำให้คนไทยหันมาใส่ และก็ซื้อเขาเรียกว่าสร้างอาชีพ
ครับ
สร้างอาชีพเพิ่มไปในการทำธุรกิจเกี่ยวกับกางเกงช้างเนี่ยค่ะเพิ่มขึ้น
อืม
ก็ทำให้อย่างที่บอกยอดขายโตขึ้นอีก1เท่าค่ะ
แล้วก็แรงงานที่เราใช้
แรงงานของเราส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกว่า
คนในพื้นที่ทั้งหมด
คนในพื้นที่ทั้งหมดนะคะ
ครับ
ละแวกหมู่บ้านเราเลยค่ะใกล้ๆเคียงโรงงานสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในหมู่บ้าน
ใช่ครับ สร้างงานสร้างอาชีพ
แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงค่ะ